สวัสดีค่ะ เฟื่องฟ้า CHANNEL ค่ะ วันนี้พามาชมบรรยากาศหนังกลางแปลงนะคะ แอมไฮไฟภาพยนตร์ค่ะ วันนี้ก็มากับพี่นิคมออนทัวร์นะคะ มาถ่ายคลิปให้ได้รับชมกันค่ะ มาฉายงานแก้บนที่บ้านพงพศค่ะ ตำบลหนองห้าง อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ตอนนี้ก็เวลาห้าโมงเย็นนะคะกำลังติดตั้งอุปกรณ์การกางจอค่ะ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศด้วยกันนะคะ
บ้านน้องตะปูน้องปีไปใกล้แห้งเลยยอดวิวโอ้โหหาหกเครื่อง แต่คือหน่วยหน่วยนั้นทั้งวันเขาไม่เทียบเขาอยู่ไหนเขาต้องกินกันอะไรแค่นี้นะ มันต้องมีระดับเขาใส่โมเมนต์ว่าโอ้เราจะได้เทียบกับดาราเขาไม่ได้
ตั้งโครงเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะกางจอแล้วค่ะ
ทำไมพี่นั่นเลยครับ งานนี้เป็นตลอดเลยเครื่องแอมไฮไฮแอมไฮไฟ
พี่นิคมออนทัวร์กำลังคุยกับเจ้าของหนังนะคะ เดี๋ยวไปฟังด้วยกันค่ะ
ลูกไอ้แฟนแกท้อง ได้เงินประกันสังคมมาหมื่นห้าสมัยก่อน
ครับ ครับ
หมื่นห้า แล้วมาลงลงซื้อเครื่องนี่แหละซื้อเครื่องเมื่อก่อนเขาเครื่องไฟเครื่องไฟก่อน
ครับเครื่องเปิดตามงาน
ใช่ครับ
เครื่องเสียงเปิดตามงาน
เริ่มต้นคือเงินของลูกนั่นแหละ
ครับ ลูกชื่อแอม
แอม
แอม
ครับคนโต
อ๋อ
ก็เลยว่าเอาถ้าลูกออกมาผู้ชายก็ได้ผู้หญิงก็ดี ชื่อแอมอย่างเดียว
<laughs> ตั้งชื่อตามลูกเลยครับหน่วยนี้
ครับเลยเป็นที่มาของแอม
โอ้
แล้วที่ไฮไฟคือเสียงดี
เสียงดี
ครับไฮไฟเอ็น
เออ
ไอไอตัวเล็กทีนี้ไอตัวเล็กก็ชื่อมอสมอสเป็ดเนี่ย
ครับอืมเกี่ยวกับ
ดูเครื่องไฟ
ระบบเครื่องไฟทั้งนั้นเลย คุณพ่อชอบคุณพ่อนี่เป็น คนที่เป็นเด็กหน่วยหนังเก่านะครับ ก็เลย ได้มาเป็นเจ้าของหนังในปัจจุบันนะครับ นี่ที่ไปที่มานะครับ เราเรื่องของหนังแล้วก็ไฟนั่นแหละครับเอามาจาก เก้าสิบเก้า ฟิล์มอะไรนี่ลุงกิจฟิล์มอะไรรู้หมดเลยนะครับ องค์สะท้อนไปก่อนนะครับนี่ ของพี่เป็นเด็กเก่าเขานะครับขึ้นมาเยอะอยู่ใช่ไหมพี่หน่วยหนัง
ใช่ครับขึ้นมาเยอะเลย
แต่ว่าก็ไปไม่ได้เหมือนกัน
ไปไม่ได้
อ๋อครับ
มันก็เหมือนกับการทำเครื่องเสียงนะครับวิธีอ่ะ
ครับเครื่องเสียงเวที
มันไปไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีงาน
ครับ
แล้วเงินที่ลงทุนไปมันก็เป็นเงินนอนทีนี้
ครับมันไม่ใช่งานประจำที่เราได้ทุกวันนะครับมันเป็นแล้วแต่เจ้าภาพที่ที่สนใจเรา
ใช่ครับ ใช่
นะครับอืม เป็นประสบการณ์ของ เจ้าของหนัง
แล้วทีนี้เราต้องมีพรรคพวกด้วย
ครับมีมีกลุ่มมีกลุ่ม
ใช่ครับ ต้องพรรคพวกคือเขาช่วยหางานให้อย่างมีงานนี้เขาโยนงานมาให้
ครับ ครับโยนงานมาให้มี
ถึงจะอยู่ได้แต่ถ้าไม่รู้จักใครเลยชอบ
ครับ
ทำเสร็จแล้วมันไม่มีงาน
ครับ
ไม่งาน อยู่เฉยๆเลยมันก็ทำอะไรไม่ได้มันต้องมีงานประจำ
ครับมันต้องไปหาสิ
แล้วทีนี้ ช่วงหน้างานมางานประจำก็ลาไม่ได้
ครับ
นั่นคือปัญหา
มันไปทำงานในระบบไม่ได้
ใช่ครับ
บางพี่ก็เป็นงานรับจ็อบไป
ใช่ครับ
แต่บางพี่ก็สบายขึ้นเยอะแล้วนี้ลูกเป็น มีงานประจำทำแล้วนะครับ
ครับลูกเป็นครูก็โอเคแล้ว
ครับมันสบายแล้วครับนี่ก็คือทำเอาความสุขแล้วตอนนี้
ครับตอนนี้ก็ ออกมาเองมันรู้สึกว่ามันมันสุขใจนะ
ครับ สุขใจใช่พี่สุขใจครับจากประสบการณ์หนุ่มโรงงานใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
หนุ่มโรงงานแล้วก็มาเป็นเอาหน่วยหนังก่อนดิเด็กหนังก่อน
เด็กนั้นก่อนเขาลงกรุงเทพ
มาเป็นหนุ่มโรงงานอ่าหนุ่มโรงงาน
เป็นโรงงาน
เด็กหนังโรงงานแล้วก็กลับมาอยู่บ้านแล้วก็มาทำหนังต่อ นี่รายได้จากการทำหนังหรือว่าเครื่องเสียงนี่แหละส่งลูกเรียนได้จนจนจบได้เป็นครูนะครับ
ไปเที่ยวไปเที่ยว
หน่วยนี้แหละครับ
เพราะว่าเราต้องพยายามอยู่กับไอ้ตรงนี้ให้ได้
ครับ
ตรงที่เพลงเอาว่าทำไงจะมีรายได้ทำยังไงมั่ง
ครับ ทำยังไงถึงจะมีรายได้ขยันจริงๆครับ ประสบการณ์ของคนทำหนัง นะครับนี่คือประสบการณ์ เป็นรุ่นรุ่นเก่าๆเลยที่ทำหนังกลางแปลง
เพราะว่าถ้าเรารอแต่ว่างานอย่างนี้ก็ไปไม่รอด ก็ไปทำก่อสร้างมั่งทาสีมั่งอย่างนี้
มอเตอร์ไซค์รับจ้างด้วยเห็นในโปรไฟล์ครับสุดยอด
มอเตอร์ไซค์รับจ้างอีกครับ ซ่อมเครื่องมั่ง
อืม
อะไรทำได้ทำหมด
ครับ
เพราะว่าเราไม่มีไอ้งานประจำ
ครับ
ถ้ารอหนังอย่างเดียวก็ไม่รอดครับ
ไม่รอดไม่รอดครับ ไม่ไกลจากบ้านผมมากนะครับตามไฟมาแล้วครับ
โอ้ เวียงพิงดังเวียงสาย น้ำใสเด่นมองเห็นจนพื้นหาดทรายปลาน้อยแปรฟุ้งกระจายอยู่ในธาราหน้า สวรรค์
คนไหน
คนไหน
เดี๋ยวเรียกของขายเราบอก
จำติดตรึงใจ ที่มาเชียงใหม่
กูพามาให้พวกมึงแล้วไม่ใช่เหรอทำไมมึงยืนหน้าฝั่งกูอยู่วะเนี่ย
นี่ก็บ้านฉันเหมือนกัน ฉันอยู่มาตั้งแต่เกิดนะจ๊ะ
ถ้าไล่ไม่ไปแบบเนี้ย สงสัยต้องช่วยกันทำมาหากิน ผมกำลังจะทำบ้านผีสิงมาช่วยเป็นนักแสดงให้หน่อย
ออยงออยเฮียอะไรไม่มีหรอกแดกก็สั่งไม่แดกก็ไม่ต้องสั่ง
ตัวประกอบเนี่ยเขาครบหรือยังวะ
ยังมึงแต่เป็นหนังแอคชั่นนะเว้ย
เจ๊ไปด้วยได้ไหม
มึงแสดงได้เหรอวะ
หนังของกูอะหนังใหญ่นะเว้ยสวัสดิการไม่มีฉากเสี่ยงตายเยอะเวลาทำศพอะทำกันเองแล้วกันเคยเล่นฉากผาดโผนหรือเปล่า
ไอ้นะแสดงให้พี่เขาดูทั้งสามสี่เทปเขาจะได้รู้ว่าเอง
อะไร ได้เห็นผี อีจีน่าแต่งแล้วเต็มยศนะมึงอะ
กูกูว่ากูขอโทษกูก่อน
จีน่าทำไมมึงมีพวงมาลัยแล้วอะ อีวานมึงจะหามาจากไหนก็ได้แต่ว่ากูต้องมีพวงมาลัยมึงเข้าใจไหม
พูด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 
สูงเนาะลำใหญ่พร้อม
แต่บังไฟของข่อยลำใหญ่กว่าหลายเลยนะ ไปแล้วลูกสายกู ถวายสังฆทานพระเจ้าค่ะกูยังก็ตายถีบหน้าจัง
พ่อแม่พี่น้องทุกคู่ทุกคนนะครับ อันนี้ก็เป็นเสียงของผู้ใหญ่บ้านเองนะครับ ก็คือมื้อนี้นะครับทางผู้ใหญ่บ้าน ก็ได้เข้าไปรับมอบนโยบาย จากทางอำเภอนะครับผมเกี่ยวกับการ ปราบปรามยาเสพติดนะครับซึ่งตอนนี้มันก็รู้สึกว่า สิแพร่ระบาดหลายแห่งในบ้านเฮานะครับ ก็บ่ฮู้ว่ามันสิเป็นอีหยังอีกต่อไปนะครับก็ฆ่ากันตีกันคู่มือนะครับผมพี่น้องจะแม่นมันถือแข้งครับเอาโลดคู่มือนี่ได้ข่าวว่าตอนนี้นะครับเม็ดละเก้าบาทนะครับ ก็ผมได้รับมอบหมายมาจาก